ครับสวัสดีครับผมร้าน Family Pool Day นะครับบ้านใครนะครับที่มีสระว่ายน้ำแล้วนะครับแล้วก็เกิดปัญหาครับเล่นแล้วน้ำมันเย็นนะครับผมก็คือเล่นไม่ได้นานสาเหตุหลักก็คือตั้งอยู่ใต้หลังคานะคือตั้งอยู่ในร่มนะครับผมข้อดีตั้งอยู่ร่มก็คือ 1 มันดูแลง่ายน้ำฝนไม่ตกนะครับแล้วก็เล่นได้ทั้งวันแต่พวกปัญหาก็คือนะครับน้ำมันเย็นคือลงไปก็แบบเล่นได้แป๊บเดียวนะครับเล่นไม่ได้นานแนะนำนะครับวันนี้ตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของ PAC นะครับชื่อ PAC Temper นะตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะสำหรับสระว่ายน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์เลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนนะครับทำความเย็นเนี่ยเป็นทำความร้อนนะครับให้อุณหภูมิในสระเนี่ยอุ่นนะครับผมแล้วก็เล่นได้ตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะต้องประกอบเข้ากับเครื่องกรองระบบเกลือของเราด้วยมันต้องอาศัยปั๊มของเครื่องกรองนะครับในการ run นะครับระบบนะครับเอาน้ำเข้าไปที่ตัวคอยล์ร้อนนะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็จะติดเครื่องกรองนะครับรุ่น18ฟุตนะครับผมหรือว่าสระไม่เกิน18คิวนั่นเองนะครับเครื่องนี้นะครับผมเราก็จะมีถังกรองทรายนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ run น้ำนะครับเข้าสู่ ถังกรองทรายกรองให้สะอาดแล้วก็ run น้ำนะครับเข้าสู่ตัวเครื่อง heat pump นะครับหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งนะครับผมแล้วก็ run ระบบว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วน้ำมันจะอุ่นแล้วก็เครื่องเนี่ยการทำงานเป็นแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบตัวเครื่องนี้กันครับตอนนี้ช่างกำลังหาจุดที่ตั้งที่เหมาะสมอยู่นะครับซึ่งต้องคำนึงถึงรูน้ำเข้าน้ำออกของสระว่ายน้ำด้วยตัวนี้จะต่อกับเครื่องกรองนะถ้าไว้ไกลเกินสายท่อก็จะไม่ถึงนะครับฝั่งนู้นจะเป็นน้ำออกจากสระเข้าเครื่องกรองนะครับส่วนฝั่งนี้วนเข้าเครื่องฮีทปั๊มแล้วก็กลับมาสู่สระฝั่งนี้รูนี้นะครับผมตอนนี้คาดว่าคงจะตั้งจุดนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววางเครื่องกรองข้างๆกันนะครับจะได้ต่อท่อมาถึงที่สระได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับสระว่ายน้ำขนาดเล็กแบบนี้นะครับของ intex ที่เนี่ยเป็นสระรุ่น 4.5 นะครับความยาว 4.5 คูณกว้าง 2.2 เมตรนะครับผม นี่ครับเนี่ยเป็นรุ่น Metal Frame นะครับ รุ่นสี่เหลี่ยมอันนี้รุ่นเนี่ยยอดฮิตเหมือนกันนะครับของ intex ใครมีพื้นที่จำกัดหรือว่าไม่ต้องการความสูงมากเอารุ่นนี้ไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่มารีวิววันนี้ก็คือตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของสำหรับสระเล็กเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งพร้อมเครื่องกรองของ intex นะครับผมเป็นเครื่องกรองระบบเกลือทรายการทำงานเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวปั๊ม control นะครับ ซึ่งมีหน้าที่นะครับหมุนเวียนน้ำเข้าถังทรายกรองแล้วก็ เข้ามาที่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องแปลงเกลือนะครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้มีหน้าที่แปลงเกลือเป็นคลอรีนนะครับจะเห็นว่ามันกำลังทำงานอยู่นะครับทั้งสองเครื่องสามารถตั้งเวลาการทำงานนะครับได้ซึ่งตัวนี้เราจะตั้งไว้เยอะเลย12ชั่วโมงเลยส่วนตัวเครื่องแปลงเกลือเราตั้งแค่3ชั่วโมงเพราะว่า สระมันเล็กนะครับผมมันแปลงคลอรีนเดี๋ยวมันจะแปลงเกินเสร็จแล้วนะครับออกจากเครื่องแปลงเกลือนะครับก็จะมาเข้าเครื่องตัวนี้นะครับคือหน้าตามันจะเป็นแบบเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์เลยลมที่ออกมาเนี่ยถ้าเป็นแอร์เนี่ยก็คือลมร้อนใช่ไหมครับอากาศข้างในก็จะเย็นแต่เนี่ยทำงานแค่สลับกันนะครับเอาความเย็นเนี่ยออกมาจากใบพัดแล้วก็เอาน้ำเนี่ยวนเข้าไปในคอยล์ร้อนของตัวเจ้าคอมเพรสเซอร์นี้นะครับผมแล้วก็กลับเข้าไปสู่สระนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันอุ่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอามือเข้าไปที่ข้างในสระนะครับสังเกตว่าอุณหภูมิในสระเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นกว่านะฮะตัวนี้น้ำที่ออกมาก็เริ่มอุ่นๆแล้วมันจะค่อยๆทำนะครับมันจะไม่ได้แบบออกมาแบบร้อนเลยอุ่นเลยนะครับใช้คอยล์ร้อนในการเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำนะครับมาดูตัวหน้าจอของมันหน่อยนะครับเปิดมาแบบนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้อุณหภูมิครับเป็นอุณหภูมิปกติของน้ำตอนนี้นะครับ 27.5 องศา แต่ว่าถ้ามันทำความร้อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับตามอุณหภูมิที่ตั้งดูการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดแต่ว่ามันจะปิดไม่ได้นะครับมันจะใช้การไหลเวียนของน้ำเป็นตัวเปิด เครื่องนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวอุณหภูมิเนี่ยที่เราตั้งไว้คือ39นะครับ มันได้สูงสุดถึง40องศาเลยนะครับ เนี่ยตั้งไป40เลยแล้วกันนะครับเนี่ยแต่ว่าอุณหภูมิที่โชว์ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิน้ำปกติที่ไหลเข้าอยู่นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ เนี่ยครับถ้าเครื่องตัวนี้หยุดนะครับตามเวลาที่ตั้งเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยครับมันก็จะหยุดไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ที่มันขึ้นโค้ดนะครับ E03 ก่อนก็คือ low flow นะมันขึ้น low flow ก่อน เดี๋ยวสักพักมันก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติของมันเองนะครับนี่นะครับผมหยุดแล้วนะครับเนี่ยสังเกตใบพัด ถ้าน้ำไม่ไหลเวียนมันก็จะตัดมันก็จะหยุดเลยถ้าเครื่องกลับมาทำงานตามที่เราตั้งนะครับน้ำไหลเวียนเข้าสู่เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะกลับมาทำงานนะครับเหมือนเดิมแน่นะครับใบพัดหมุนแล้ว ที่นี่นะครับลูกค้าสั่งแต่สระไปเปื่อยมาแล้วก็อัปเกรดตัวเครื่องกรองเกลือให้นะครับถ้าสั่งจากร้านเรานะครับเราก็จะมีแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำเข้าน้ำออกข้อดีของตัวนี้นะครับการทำงานก็คือเวลาเราจะ service นะครับล้างแท่งแปรงเกลือ ล้างอุปกรณ์หรือว่าปิดเครื่องกรองอะไรเนี่ยครับ เราสามารถปิดวาล์วที่ตัวนี้ได้นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยครับมันจะมีหมุนลูกกุญแจนะครับใช่ตัวนี้เนี่ยเปิดอยู่สามารถปิดได้นะครับ เนี่ยเอาไว้ service ถ้ามีตัวเนี้ยจะสามารถ service ได้ง่ายนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นหัวเจ็ตนะครับ นี่ข้างในนะครับ เนี่ยครับ หัวเจ็ตเนี่ยถ้าเราเปิดจุกตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็จะแรงเลยมันจะอัดอากาศเข้ามาด้วยคือถ้าน้ำเต็มเนี่ยมันจะเห็นเลยมันเป็นหัวเจ็ตแบบ อัดออกซิเจนนะครับอัดอากาศพ่นฟองเข้าไปด้วยนะครับนี่ปรับ ขึ้นลงได้ด้วยนะครับนี่ขึ้นลงซ้ายขวา นี่ครับ นี่ก็พิเศษนะครับเลยนะสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่สั่งซื้อนะครับอัปเกรดเครื่องกรองของร้านเรานะครับผมสำหรับกรองระบบเกลือทรายเท่านั้นนะครับที่จะแถมชุดนี้มาให้นะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้รีวิวตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ PAC นะครับผมแล้วก็เครื่องกรองระบบเกลือทรายของ intex นะครับต่อพ่วงเข้ากับสระรุ่น 4.5 เมตรของ intex ของเรานี้นะครับผมโอเคถ้าใครจะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าเครื่องกรองเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ Line @familypoolday นะครับหรือว่า inbox ในเพจนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe สำหรับใน YouTube ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ